หลวงพ่อแต่ไม่ได้เอาของไปแจกนอกสถานที่ ตอนนี้ดูบางคน เดือดร้อนวุ่นวายเรื่อง อยากได้เหรียญ เอาธรรมะสำคัญกว่านะ สมัยพุทธกาลเคยมีพระ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระสององค์ เพื่อนกันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกันเดินทางมาไกล ยังไม่ได้กินข้าวไม่ได้ฉันข้าวนะ พอเข้าไปถึงพระพุทธเจ้านะ ท่านมีอาหารเหลืออยู่ ท่านก็ยื่นบาตรให้บอกไปแบ่งกัน บาตรของท่านข้าวก้นบาตรนะ เพื่อนพวกเราคงตะครุบเลยเนาะ เอาไปบูชา พระองค์หนึ่งท่านไม่รับนะ องค์หนึ่งท่านรับ ท่านก็มีเหตุผลของท่าน องค์ที่รับบอกว่าเดี๋ยวหิวข้าวนะฟังเทศน์พระพุทธเจ้าไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องฉันข้าวก่อน ส่วนอีกองค์ท่านบอกว่า ท่านขอเป็น ธรรมทายาท ไม่เป็นอามิสทายาทไม่เอาวัตถุไม่เอาข้าวของ นี่พระพุทธเจ้าท่านก็สรรเสริญ บอกว่าดีมาก ให้เป็นธรรมทายาท เป็นผู้เรียนธรรมะจากท่านสืบทอดธรรมะจากท่าน ดีกว่าอามิสทายาท มา อย่างพระองค์นั้นท่านรับอาหารไปนะครับ ไม่ได้คิดว่า จะตะกลาตะกลามอะไรนะเห็นว่าถ้าอยู่เดี๋ยวฟังธรรมะยากนะ ก็มีเหตุผลนะท่าน แต่หลวงพ่อทำเหรียญแจกนะพวกเราบางคนก็ คิดถูกนะว่า สิ่งที่ได้จากหลวงพ่อนะมันคือธรรมะดีที่สุดอยู่แล้วล่ะ อะไรๆจะเสมอเหมือนด้วยธรรมะไม่มีหรอก ธรรมะนะช่วยพาเราพ้นทุกข์ได้จริง เหรียญเหริญอะไรนะแค่ของที่ระลึก แค่ของเตือนจิตเตือนใจ พูดทางโลกก็แค่ของชำร่วย แจกงานวันเกิดก็เท่านั้นเอง หลวงพ่อทีแรกก็ไม่ได้คิดจะสร้าง นี่มี คนมาขอคนนั้นขอคนนี้ขออยู่เรื่อยๆแล้วทำท่าเหมือน จะแอบไปปั๊มกันด้วยซ้ำไป ก็เลยทำแจกซะดีกว่า ดีกว่า ให้คนไปหลอกพวกเรานะว่ามีรุ่นโน้นรุ่นนี้อะไรต่ออะไร ก็เลยให้เขาทำ ในวาระ6 รอบ อย่าไปเรียกเหรียญรุ่นแรกนะ ให้เรียกรุ่น6 รอบ รุ่นแรกเดี๋ยวเราก็ได้ยินว่ารุ่นแรกเดี๋ยวเราก็อยากได้รุ่นสอง ต้องมีอีกนะ มีแรกแล้วเนี่ยอย่าไปงมงายเรื่องพวกนี้นะ เหรียญที่หลวงพ่อให้นะความสำคัญมันอยู่ที่ด้านหลัง ด้านหลังมีคาถาศักดิ์สิทธิ์อยู่อันหนึ่ง มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง อันนี้คาถานี้สักครั้งนะ เอาไปภาวนา ข้างหน้ารูปหลวงพ่อมีเยอะแยะไปในอินเทอร์เน็ตนะ อยากดูนะก็ไปปริ้นออกมาดูเปิดดู ก็เท่านั้นแหละ งั้นอย่างงมงาย ไม่ได้สอนพวกเราให้งมงาย ทีแรกกายจะทำ 3,000 เหรียญ 3,000 ก็เยอะแล้วนะ คนสร้างบอกแหมมีสปอนเซอร์เยอะเขามีทุน ขอทำสัก 5,000 5,000 ก็ 5,000 พอ 5,000 แล้วขอปั๊มเกินนิดนึงเผื่อชำรุดนะ เลยกลายเป็น 5,043 นะ มีเหรียญชำรุดอยู่400 กว่าเหรียญ เหรียญชำรุดนี้เขาส่งมาหมดนะ คนนี้เขาทำแบบ สะอาดไม่ได้ยักยอกเอาไว้ขาย ถ้าไม่เหรียญชำรุดก็ต้องเก็บมา เดี๋ยวคนจะไปปั่นกันว่านี่เป็นพิมพ์พิเศษ นะคนมันจะหาผลประโยชน์นะ ก็มีเหรียญเงินอยู่51 เหรียญ เขาบอกเขาจะทำขอทำแจกผู้ช่วยสอนกับ พระประจำก็ให้เขาทำ ได้ยินข่าว น่าสลดใจนะ บางคนบอกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะ แต่เที่ยวประกาศ จะซื้อเหรียญจะเอาไปขายอะไรเงี้ยนะน่าเกลียดนะ สิ่งที่หลวงพ่อให้นะหลวงพ่อให้ด้วยความรักด้วยความเมตตาของครูที่ให้ลูกศิษย์ อย่าไปตีค่าเป็นเงินนะ ไม่ดีหรอก นี่ก็มีปัญหาว่าจะแจกที่ไหนจะแจกเมื่อไหร่ หลวงพ่อต้องการให้ได้ไปแค่คนละเหรียญนะ ไม่ใช่คนละเยอะๆแล้วก็เอาไปขายต่ออะไรเงี้ยไม่ได้ต้องการอย่างนั้น นี่คนที่มาฟังธรรมในศาลาเนี่ยเดือนหนึ่ง ได้เข้ารอบหนึ่งหลวงพ่อก็เลยแจกเดือนหนึ่ง ทีแรกสำคัญผิดนะว่า31 มกราเขาลงทะเบียนไปแล้วปรากฏยัง อันนี้เป็นความผิดพลาดขออภัยด้วย ไม่งั้นจะไม่แจกนะวัน1 มกราเนี่ย <laughs> ไม่งั้นไม่แจกละ เดี๋ยวก็แย่งกันลงทะเบียน ทำไมไม่บอกล่วงหน้า คนที่มาตั้งอกตั้งใจมาเนี่ย สนใจธรรมะจริงๆคือกลุ่มที่สนใจธรรมะจริงๆถึงให้คนที่มาลงทะเบียนนะ แล้วใน1 เดือนนะจะไม่ซ้ำคน เนี่ยทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งหมดนะไม่ได้ล่องลอยเพ้อเจ้ออะไรไป เหรียญนี้ไม่มีห่วงด้วยนะ เหรียญเกลี้ยงๆทำไมไม่มีห่วง มีห่วงเดี๋ยวเอาไปห้อยเลือนๆไปแล้วก็เสียใจทีหลังอีก ก็ไปเลี่ยมพลาสติกห้อยไปไม่เป็นไร คนทำเขาเสนอให้ปั๊มตัวเลขนะให้รันตัวเลข หลวงพ่อบอกไม่เอาไม่รัน ตัวเลขเดี๋ยวเลขนั้นแพงกว่าเลขนี้อะไรเงี้ย ให้มันเสมอภาคกันจริงๆเนี่ยที่มาที่ไปมันก็มีแค่นี้ ก็มีเหรียญทองคำอีก11 เหรียญ อันนี้มี ผู้ช่วยสอนท่านหนึ่งนะเอาทองคำมาให้2 ก้อน ก็ปั๊มออกมาได้11 อัน ก็ให้คืนเจ้าของเขาไปหมดนะ ตอนนี้พระเงินพระทองไม่มีแจกนะ เหลือเหรียญทองแดง ก็จะแจก ไปถึง1 มกรานี่แหละ ที่จริงอยากแจกแค่31นะแต่ว่า พลาดพลั้งบอกไปแล้ว เดี๋ยวเสียสัจจะ พวกที่ซูม ส่งให้ นะ พวกที่ซูม1 2 3 4 5 6 7 8ดีใจให้รู้ว่าดีใจ อุตส่าห์เทศยาวยังจะดีใจอีก เบอร์5เนี่ยนะดีใจซะแก้มแดงเลยนะผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงเดี๋ยวหลวงจะหาว่าหลวงพ่อชมผู้หญิงว่าแก้มแดง นะ สิ่งที่สำคัญคือธรรมะนะ ของอื่นช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก ครูบาอาจารย์ทำเหรียญทำอะไรแจก เพื่อให้กำลังใจเรา ให้ภาวนา พระที่หลวงพ่อให้ทำมีแค่2รุ่นนะ อันแรกเป็นพระผงกลมๆรูปพระประธาน นั้นแจกในงานยกช่อฟ้าแล้วก็เหรียญอันเนี้ย นอกนั้นก็มีของที่ อธิษฐานจิตให้จริงๆไม่กี่รุ่นหรอก ของที่ เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมานี้มากมายเหลือเกินนับไม่ถ้วน งั้นอย่าไปหลงงมงาย อยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อนะ ก็ไปหารูปมาสักรูปหนึ่งหามาเองแหละ แล้วก็ทุกวันตั้งสัจจะ ว่าจะภาวนาจะรักษาศีลแค่นั้นวิเศษแล้ว สิ่งที่จะคุ้มครองเราได้ไม่ใช่เหรียญไม่ใช่วัตถุมงคล วัตถุมงคลไม่อยู่ในมงคล38ประการนะไม่มีหรอก สิ่งที่รักษาคุ้มครองเราคือธรรมะรักษาศีลไว้ปฏิบัติธรรมไว้ สิ่งนี้จะคุ้มครองเราคุ้มครองจากอะไรจากความชั่วร้ายทั้งหลาย คุ้มครองจากความตกต่ำของจิตวิญญาณ พาเราไปสู่ สันติสุข สันติก็คือพระนิพพาน พระนิพพานนั้นถ้าเราเข้าถึงก็มีแต่ความสุขนะ ไม่เป็นบรมสุขที่แท้จริง ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนา รักษาศีลห้าข้อไว้ให้ดี ศีลห้าสำคัญที่สุดนะ ในบรรดาศีล พระมีศีล227อะไรเงี้ยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องระเบียบแบบแผน กิริยามารยาท เรื่องทำยังไงสังคมสงฆ์จะเรียบร้อยอะไรเงี้ย ทำยังไงชาวบ้านมาเห็นแล้วก็ไม่ติเตียนอะไรเงี้ย เป็นศีลที่ขาดไม่ได้เลยขาดแล้วบาปแน่นอนเลยศีลห้าข้อนั่นแหละ นั่นตั้งอกตั้งใจรักษาให้ดี หลวงปู่ดูลท่านเคยตำหนิ พระลูกศิษย์ท่านนะ บางองค์นะไม่ใช่ทุกองค์บางองค์ท่านดีมากๆเลย เป็นพระที่เรากราบไหว้ได้เต็มไม้เต็มมือ แต่ก็มี หลายคนอยากเรียกหลายตนด้วยซ้ำไปนะแต่เกรงใจไม่เรียกองค์หรอก ไม่ถือศีลห้า คนก็เล่นคุณไสยเล่นอะไรเงี้ยมี งั้นอย่างถ้าเราเข้าใกล้พระองค์ไหนแล้วเราเคลิ้มเขาขอตังเราแล้วเราก็เคลิ้มเคลิ้มนะระวังนะ ระวัง ไสยศาสตร์ วิชาสะกดจิตอะไรพวกนี้ต้องระวัง พระดีไม่ขี้ขอจำไว้เลย พระมีแต่ต้องละออกไปละออกไป เนี่ยท่านหลวงปู่ดูลนะท่านตำหนิ พระลูกศิษย์ที่ไม่ดีบอกว่ามัวแต่อวดว่ามีศีล227ข้อ แต่ลืมศีล5ข้อ ลืมศีล5ข้อ เรื่องใหญ่นะเรื่องสำคัญนะ ทุกวันตื่นนอนมาตั้งใจไว้วันนี้เราจะรักษาศีลให้ดีที่สุดเท่า